ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยมดเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชอบเข้าไปอยู่ในปลั๊กไฟนะ ตอนนี้เนี่ยก็เปิดไฟไม่ติดแล้วนะครับผม ไฟหน้าบ้านเนี่ยเปิดไม่ติดแล้ว แล้วก็มดเนี่ยมาอยู่เต็มเลยนะครับผมตามปลั๊กไฟนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวยากำจัดมดนะ อันนี้เป็นเจลนะครับผม เดี๋ยวจะลองแกะใช้ให้ดูนะครับ ลักษณะก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับผม เราก็ถอดปลอกออกนะครับ แล้วก็ถอดจุกออกนะครับผม แล้วก็มาคลายล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็หยดลงไปนะครับผมบริเวณที่มดเดินนะ จะเป็นเจลใสๆนะครับ เราก็หยดไว้บริเวณที่มดเขาเดินนะ เดี๋ยวมดเขาก็จะมากินอาหารนะครับ หลักการของเจลกำจัดมดอันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราหยดลงไปแบบนี้แล้วนะครับ เมื่อมดเขากินเนี่ยเขาจะยังไม่ตายทันทีนะ เขาจะค่อยๆตายนะครับผม เมื่อเขาตายเนี่ย เดี๋ยวพวกมดตัวอื่นนะครับ ก็จะขนมดตัวที่ตายเนี่ยกลับไปที่รังนะครับ แล้วก็จะมดตัวที่ตายเนี่ยไปกินต่อนะครับ ก็ทำให้มดเนี่ยตายยกรังเลยนะครับ เราก็กดเจลทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยมดเขากินนะครับผม ท่านใดสนใจเจลกำจัดมดนะครับผมก็ลองแตะตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอได้นะครับผม จะได้ช่วยกำจัดมดนะครับผมดูที่เต็มเลยนะครับ แล้วก็ชอบเข้าไปอยู่ในปลั๊กไฟด้วยนะ พอเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ปิดจุกไว้นะครับ แล้วเราก็เก็บเอาไว้ใช้วันหลังต่อได้นะ ตรงนี้นะครับสามารถล็อกได้นะครับผม เราก็บิดมานิดนึงนะครับ เนี่ยก็จะป้องกันการกดนะครับผม